ขั้นตอนของการเก็บตัวอย่างขนม้า และการฝังไมโครชิปเพื่อส่งตรวจพันธุกรรมม้าไทย 1. การเก็บตัวอย่างเส้นขนม้า ในส่วนของการเก็บตัวอย่างขนม้า เราจะเริ่มตั้งแต่การเลือกขนม้าที่จะกระตุกบริเวณแผงคอประมาณ 20-30 เส้น หลังจากนั้นให้ใช้เทนโซเทปหรือเทปเหนียวสีขาว พันโดยรอบกลุ่มเส้นขนที่เราจะทำการกระตุก พร้อมจับให้แน่นและออกแรงกระตุกเพื่อให้รากขนติดออกมาด้วย เมื่อได้เส้นขนพร้อมรากออกมาแล้ว ให้ทำการเก็บใส่ถุงพลาสติกแบบซิปล็อก 2. การฝังไมโครชิปในม้า ตำแหน่งสำหรับการฝังไมโครชิป คือที่บริเวณแผงคอ ตรงตำแหน่งของ nuchal ligament ทางด้านซ้ายของตัวม้า ก่อนการฝังไมโครชิป ควรทำการโกนขน สครับ หรือทำความสะอาดบริเวณที่จะฝังเสมอ ในกรณีที่มียาชา แนะนำให้ฉีดยาชาในตำแหน่งที่จะทำการฝังไมโครชิปก่อน เนื่องจากเข็มสำหรับการฝังไมโครชิปมีขนาดใหญ่ อาจทำให้ม้าเจ็บปวด หรือสะบัดหนีขณะทำการฝังไมโครชิปได้ ทำให้การฝังไมโครชิปไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าไม่มียาชา เราสามารถทำการบังคับม้าโดยใช้การบิดจมูกแทนได้ ก่อนที่จะทำการฝังไมโครชิปทุกครั้ง จะต้องทำการตรวจสอบว่าหมายเลขของไมโครชิปตรงกับบาร์โค้ดที่ติดมาด้วยหรือไม่ จากนั้นจึงทำการฝังไมโครชิป หลังจากที่ฝังไมโครชิปไปแล้ว ให้ทำการตรวจสอบทุกครั้ง โดยการใช้ Microchip Reader สแกนหาในตำแหน่งที่ทำการฝัง เพื่อเป็นการยืนยันว่าไมโครชิปถูกฝังไปแล้วจริงหรือไม่ ซึ่งบางทีก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าไมโครชิปยังติดอยู่ที่ปลายเข็ม